เบส คำมณี ที่ตอบแล้วหลังจากมีข่าวลือว่าคืนดีกับตงตง เรียกได้ว่าหลังจากที่เป็นข่าวใหญ่ที่พ่อสมรักและกับเบส คำมณีนั้นก็เป็นนักแสดงและหนุ่มตงตงในละครแต่ก็ไม่วายก็มีข่าวว่าจะคืนดีกันมาเป็นระยะระยะ แต่เมื่อเบสนั้นก็มีไม่ได้มีโอกาสก็ได้รับเชิญที่ไปในรายการของนิกกี้ฉัตร ซึ่งบางช่วงบางตอนในรายการก็ได้ได้ถามถึงประเด็นว่าจะคืนดีกับหนุ่มตงตงด้วย บอกว่าไม่มีโอกาสจะคืนดีด้วย เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยเลยคิดเลยนั่นเอง แต่ถ้าจะงอนก็ก็มีโอกาสจะคืนดี แต่ถ้าจะเลิกแต่ก็ถือว่าเลิกก็คือเลิก เราก็คือมุฟออนไปเลย ไม่เป็นอย่างแม่กระแสทั้งที่คนรู้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าโกรธหรืออะไร แต่เราแค่เราต้องเอาตัวเองออกมาก่อน เราก็เราเองก็ไม่เคยคิดเลิกแต่กลับไปคุยหรือเป็นมิติที่กับแฟนเก่าเลย แต่ก็ในมุฟออนและออกมาแล้ว แฟนเก่าก็ต้องอยู่มีคนคุยใหม่ เราก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงที่ใหม่เข้ามาด้วย แต่เราก็ยังไปคุยหรือสนิทสนมเหมือนเราไม่จบนั่นเอง ซึ่งในเรื่องรายละเอียดเราก็จะยอมจบ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเลย ให้เขาไปมีความรักครั้งใหม่กับคนที่ใหม่ และเขาจะได้ไม่ได้ไม่ต้องมาอะไรกับเราอีก ต้องอามาอะไรกับเราอีกเป็นต้น